สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ โด โต เอล โอ Games Memories นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อืม ต้องเป็นบอสแน่นอนนะตรงนี้ อ่ะฮะ เจอจนได้ครับ โคลนนนนนอสเลย อีแหละ แกอีกแล้วเหรอเฮ้ย อืม แหมรอดมาได้นะจากไอเนี่ยหลุม เอ่อ หลุมมืดแห่ง เอ่อ หลุมนรก เรียกเรียกเป็นหลุมนรกได้ไหมเนี่ย Abyss เนี่ย เออก็นั่นแหละนะ วังวน ก็คือหลบหลบภัยมาได้เนาะ เออ นั่นแหละ อืม ไม่ใช่ expected ฮะฮะอ่าฮะ no less อ่าฮะ no matter you are ก็คือนั่นแหละนะ ไม่ว่า ก็คือนั่นแหละ ไม่ ไม่ว่ายังไงครับผม ถึงแม้จะรอดมาได้เนาะ เออ แต่ก็นั่นแหละ นายมาช้าไปแล้ว อืม อะไรอ่ะ ช้าอะไรอ่ะ A silly question as I อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ We plan to restore อ่าฮะ Open Time Gate เหรอ ก็คือ เขาพยายาม reset ไอเนี่ย เพื่อเปิด เพื่อเปิดประตูแห่งกาลเวลาเหรอ To rule all the space เพื่อ ครับ นี่มันครองโลกครอง นี่มันครอง multiverse ชัดๆ อืมหืม โอเคนะเพื่อที่จะเป็นเจ้าของ เออเพื่อที่เพื่อที่จะเป็นนายแห่ง space time นี่คือกาลเวลาด้วยนะอืม แล้วก็มิติด้วยนะ อืม อ่ะ Relay uh, releasing the hollow time layer was simple a mean to to an end ฮะ ก็คือการเปิด การปลดปล่อย Hollow ชั้น layer ของ Hollow เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของของชัยชนะทำนองนั้นครับ อ่าฮะ Once we open the gate อ่าฮะ we will send your fleet up the river of time and then into the sea of time where I will settle things with the goddess of time ครับผม ก็คือนั่นนะนะ สรุปก็คือพอพอเปิดประตูแห่งกาลเวลาได้ เขาก็จะไปเขียน เอ่อ เทพธิดาแห่งกาลเวลาครับ อือหือ เออทำไมล่ะ อืมทำไมถึงอยากจะไปฆ่ามาโดกะล่ะเนี่ยเลยจัดการกับมาโดกะ อืม To ultimately resort how uh, almost complete ก็คือก็ไม่ได้ตอบคำถามนะ แต่แค่บอกข้อมูลมาเพิ่มนะครับผมว่า เนี่ย เอ่อเราได้ตั้งข้อมูลไว้แล้วนะ ตั้งข้อมูลให้มัน restart โดยอัตโนมัติ อ่า แล้วการ restart เนี่ยใกล้จะสำเร็จแล้วด้วย ไม่หรอกถ้าเกิดเราหยุดมันทันนะ อ่าฮะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วไม่ใช่ไงว่านายอ่ะช้าไปแล้ว อืม ดูซะ ประตูแห่งกาลเวลาก็จะเกิดก็จะเปิดแล้ว โอ้ อย่างเท่ เออ โอ้โหรูหนอน รูหนอนอีกแบบหนึ่งโอ้โหสุดๆอือหือ อะไรวะน้า โอ้ไม่นะ เออ battleship move out ก็คือไปทุกคน ลุยเข้าไปในรูเลย อืม อ่าฮะ Ride the flow of the river of time ฮะ Follow the uh, Chronos back to the original ก็คือครับผมเข้าไปในในนี้เลยแล้วก็ตาม ตาม พูดไงดีตามกระแสไป เออ อืม เดี๋ยวก่อนนะ To where it อ้าวเปล่า นี่แค่พูดเฉยๆหรอกเหรอ นี่คือเป็นเป็นการพูดปลุกใจเฉยๆครับ ว่าเนี่ยไป ไปสู่จุดเริ่มต้นกัน อืม Not on my watch ครับผม อ่า ก็คือเราไอ้พวกกองทัพก็จะบุกเข้าไปใช่ไหม ในประตูแห่งกาลเวลา แล้วเซนไฮได้บอกว่าไม่มีทาง เออ ข้ามศพอัวไปก่อน เดี๋ยวก่อนซินเฮ้ย มันเยอะไปนะ ไม่ โอ้ no ไม่นะ เฮ้ย เราจะสูญเสียซินไฮด้าตรงนี้เหรอเนี่ย เออเฮ้อ ไปแล้ว อ่า โอ้โห ปลิวเลยเลยเหรอ Blast out of the sky เลยเหรอเนี่ย บินบินออกนอกอวกาศไปเลยเหรอ อือหือ อ่าแหม ช่างเป็นเรือรบที่โง่เขลาเหลือเกินนะ แหม ลำเดียวที่จะหยุดทั้งกองทัพได้เหรอ เราจบแล้วตรงเนี้ย อืม ครับ อืม กลับมานี่ก่อนเลยเฮ้ย อือหือ เรายังมีที่ต้องไปทำอีกอ่ะฮะ แล้วก็ยังมี กาลเวลาที่จะต้องไปครอบครองอีกนะเออสรุปก็คือนั่นแหละฉันชนะแล้วเว้ยแกแพ้แล้วลาก่อน เดี๋ยวดิ อืม อ่าฮะ I was think I thanks to you and your Nokia data all อืม ที่สำเร็จมาได้ถึงณปัจจุบันนี้ก็ต้องขอบใจไอ้เปียกกับกันดั้มเนาะเออ อือฮึ ถ้าเกิดไม่มีทั้งสองคนทั้งสองอย่างนี้คงมาถึงตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอบใจนะ เอ้ยจะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันเป็นโฮโลแกรมเหรอ โทษด้วยนะไอ้ปียักษ์ ไม่ต้องขอโทษหรอก เอานี่โฮโลแกรมหมดเลยเนาะ โอ้โถ อะไรเหรอแอสเทีย อืม ครับ โคโนสใช้คำว่า we อ่ะ พวกเราเนี่ยคือใครอะ แต่ไอ้ตรงนี้มัน มันมันคิดได้มากกว่ามัน คือ อาจจะหมายถึงกองทัพทั้งกองทัพก็ได้หรืออาจจะหมายถึงโคโนสแล้วก็ Professor แอสเทียเองก็ได้ หรือ กองทัพ ที่หรือศัตรูที่เรายังไม่เคยยังไม่รู้จัก อืม เออไม่รู้เหมือนกันนะว่าใคร ไม่รู้ว่าไอ้วีที่เขาพูด ที่ใช้คำว่าพวกเราเนี่ยหมายถึงใครนะ But he himself is the empire emperor right อ่าฮะ ก็คือแน่นอนแล้วแหละก็คือไอ้โครโนสเองก็เป็นกษัตริย์ของ ของอาณาจักรอยู่แล้วนะอืมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆก็ต้องมีเขาอยู่แล้วล่ะอืม ทรุน ถ้าเกิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อาณาจักรเอง แล้วใคร เออ What can we do now? They are heading ฮะ ครับมันกำลังจะไป ไอโครโนสมันกำลังจะไปบวกกับ ท่านแม่แล้วก็เอเดนในอนาคตก็คือ บ้าจริง ถ้าเกิดเราเจอนายครั้งต่อไปแล้วก็นะ อืมมันยังไม่จบเอลโดราโด ฟิเน่ อ่ามันจะจบอย่างนี้ไม่ได้อ่ะฮะ อ่าฮะฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้เพื่อมาโดกาเพื่อเอเดนด้วยนะอืมเฮ้ย วะ อ่าฮะไอ้เปียกขอยืมพลังหน่อยสิ เฮ้ย what อะไรวะ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย เออ โอ้อย่างเท่ โอ้โห เอลโดน่าเสียดายนะ ไม่มีพลังอย่างนี้กับเขาด้วย ปัญหาอยู่ที่ว่าเอลโดเป็นแค่เมียเออ what the อะไรเนี่ย นี่คือเรียกซินไฮด้าจากทุกมิติ มาเหรอเนี่ย นี่ไง เออ เนี่ยเรียกซินไฮด้าจาก multiverse มาครับ โอ้โห อ่าฮะ ขอบใจที่มานะทุกคน อือฮึ <laughs> ซินไฮด้าของที่อื่นนี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันครับ เขาบอกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เอ้ย เราจะปฏิเสธคำเรียกร้องจากสาวสวยได้อย่างไร อ่า We are all the most honorable of the ครับผมก็คือ ครับ ก็คือเป็น นั่นแหละ ก็เป็นซินไฮด้าแล้วนะ อือฮะ you to use your resonant ability to join their thoughts as one โอเค ก็คือจะให้ไอ้เปียกช่วยเชื่อมต่อจิตใจกันครับ อืม telepathic เนาะเออ telekinesis คือการ การไอ้นี่ใช่ไหม การ เคลื่อนย้ายสิ่งของโดยใช้จิต นั่นคือ telekinesis ใช่ไหม telepathic คือการใช้พลังจิต เชื่อมต่อคุยกันสื่อสารกันใช่ไหม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ผมชอบสลับกันสองคำเนี้ย What อือหือ อ้าวเฮ้ย ซินไฮด้าเรานึกว่านายม่งซิ่งไปแล้วซะอีกแน่ เออ อืม ได้อ่ะฮะ เอ้ย ไอ้เมื่อกี้แค่แค่คนควรเฮ้ย ถ้าเกิดมันอยากจะจัดการกับฉันต้องมากกว่านี้อืม ไปขึ้นเรือกันครับ อือฮึ The real fight start here and now อ่ะฮะ ครับผม การต่อสู้ที่แท้จริงมันเริ่มจากตรงนี้ มาโคโรส อืม อืม Pitiful Lily อ๋อเหรอ เอาจริงเนี่ย ก็คือแบบประมาณว่า เอ้ย ต่อต้านไปแบบ อืมพูดยังไงดีวะผม ผมดันหาคำภาษาไทยไม่ถูก ก็คือเหมือนกับว่ากองทัพมดมาสู้กับกองทัพ มนุษย์อะไรทำนองเนี้ยเออ ยังไงก็เถอะกลับมานี่ดีกว่าเออจัดการมัน อืมยิง สงครามอวกาศ อย่างเท่ ซี จี เมื่อกี้อย่างเท่ Kronos ship uh, uh, heading for uh, uh so when the sea of time okay the others will keep the the fleet busy. I will try to get you there อ่ะฮะก็คือนั่นแหละนะกองทัพ เรือเรือของโครโนสก็จะไปที่ประตูอยู่ดีอะเนาะเออส่วน เอ่อพวกกองรบของของจักรวรรดิ พวกเอ่อซินไฮด้าที่มาจากโลกอื่นจะช่วยหยุดเอาไว้ให้ ส่วนซินไฮด้าที่เรานั่งอยู่ตอนนี้จะพาเราไป ไปลุยกับโครโนสครับ อ่าทำนองนั้นอ่าฮะ อือฮึ That's it อ่าฮะ There is a bound of อ่าฮะ bound to be trouble อืม So just be on the lookout uh, for any trying for to force their way on board ก็คือนั่นนะครับผม เมื่อเราจะไปจัดการกับ เอ่อตัวหัวหน้าเนาะตัวลูกน้องก็ต้องเข้ามาขัดขวางเนาะเพราะฉะนั้นเตรียมพร้อมไว้ด้วยว่าจะมีคนบุกเข้ามาบนเรือนะอืม อ่าฮะ hold on tight ฮะ we are going to ครับผมเอาละทุกคนจับไว้ให้ดีเราจะบินด้วยความเร็วเต็ม speed ครับ โอเค วืด ในความเร็วเต็ม speed แล้วเหรอ ทำไมดูเอื่อยเฉยยังไงไม่รู้เลยนะเนี่ย เพอเจอร์ครับผมโบ มอง มองจากระยะอย่างนี้ก็อย่างนี้แหละนะ เออยังไงเถอะกลับมานี่ว่า Scanner show something coming ครับผม มาศัตรูมาแล้วครับ อ่าฮะ อืม เอ้า เอ้า อืม มี monster มา ไม่ตาย โอ้เมเจ้า นึกว่าตาย หมดกัน อืม นึกว่าตายโถย น่าจะตายแล้วนะ เออ ทำไมเสียงเพลงมันหืม อ่าฮะ เรียบร้อยครับ จัดการไปเรียบร้อย เรากำลังจะตามนายไปแล้วโคนอนนอนนอนนอส ไอ้นี่ ครับผม อันต่อเออศัตรูรอบที่สองกำลังมานะ อ่าฮะ โอเคไหม อืม อืมฮึอืม อืม อืม เอานะเอานะ อ่าฮะ อืม เรียบร้อยไป อือฮึทุกคนโอเคเนาะ ไม่ ไม่ไม่มีเหงื่อด้วยซ้ำโอ้จิจิมาก อืม อ่าฮะ อืมอืม too much even for me เหรอ ก็คือตรงระยะใกล้ๆกับ เรือบินของโคโนสอะกระสุนนี่แบบวิ่งกันให้ว่อนเลยครับ เข้า ซินไฮด้าเข้าไปไม่ไหวไหม อืม อ่าฮะ อ้าวมาอีกแล้ว โอ้ อืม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  อืมฮึโอ้ย อืมร่วง อือฮึ ฮะ That was easy นะฟาฮาก็ครับผมปะ จัดการเรียบร้อยไปเถอะ อืม from getting อะฮะ เราจะต้องหยุดโคโนสก่อนที่เขาจะเข้าไปที่ทะเลแห่งกาลเวลาให้ได้ อืม อืม ยังไงยังไงยังไง อืม has left อะ Free ship has left the uh, battlefield and and is heading towards the อ้าว ก็ครับผมก็คือเรือของโคโนสหลุด จากสนามรบมาได้แล้วนะ แล้วกำลังมุ่ง ไปที่ประตูแห่งกาลเวลาแล้วครับ อือฮึ เพื่อเข้าสู่ทะเลแห่งกาลเวลาเนาะอ่าฮะอ่าฮะ This really is surrounded by some kind of unknown power. I don't think I will be able to get close. เอ้า ก็คือ เอ่มก็คือระยะตรงนั้นอ่ะซินไฮด้าเข้าไปไม่ได้เว้ยเพราะมันมีพลังอะไรบางอย่างอยู่อ่ะ อืมอ่าฮะ ก็คือในเมื่อซินไฮด้าส่งไปถึงตรงนั้นไม่ได้เราก็ไปเองครับ อืม อือฮึก็ไปเลย เดี๋ยวซินไฮด้าจะอยู่ที่นี่จัดการเรื่องที่นี่เองนะ ขอบใจมากนะซินไฮดราไปเถอะ ทุกคนสู่ทะเลแห่งกาลเวลาฮะอ่าฮะสู่สู่แวนเทพธิดาแห่งกาลเวลา ทะเลแห่งกาลเวลาเหรออ๋อน่าสนใจนะอ่าเออเออมันน่าสนใจจริงๆนะครับผมทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะนายย่าไม่มีเหตุผลอ่ะอ้าวอะไรวะ Come on มิคิไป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 ช่วย ไปช่วยท่านแม่กัน พวกเขารอไม่ไหวแล้ว อืมอ่า Dear Mother the Goddess of Time เรียบร้อยอะไรวะเนี่ย สรุปคือนายาก็คือ ก็คือฟีเน่อีกคนนึงเหรอเนี่ย I know what I must do now อ่าฮะ but I must proceed with care แน่นายาบอกว่า เอ้ย รู้แล้วครับว่าเธอต้องทำอะไรครับ แต่ว่าคงต้องทำอย่างระมัดระวัง โอ้แม่เจ้า อ้าว นึกเป็น ซี จี โถเอ้ย River of Time ครับ Alrighty ครับผมก็นะสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เออ เราไว้ค่อยเจอกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอืมสนุกสนุกเลย แต่ดันง่วงนอนเฮ้ย